กลับมาติดตามรายการหุ้นโค้งสุดท้ายกันต่อนะครับช่วงนี้เดี๋ยวไปคุยกันกับนักวิเคราะห์เพื่อประเมินภาพการลงทุนในระยะต่อไปกันนะครับผมคุยกับคุณธนเดช รังษีธนานนท์ครับผู้อำนวยการอาวุโสของบล.อาร์เอชบีประเทศไทยอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หุ้นไทยพลิกกลับมาเป็นบวกได้ในช่วงท้ายๆของการซื้อขายเลยนะครับหลังจากเห็นยุโรปบวกได้แรงทีเดียวตอนนี้เรามองภาพของตลาดหุ้นไทยในเชิงยังไงบ้างครับ
แกว่งตามตลาดโลกนะครับ ถ้าดูทิศทางเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วระหว่างวันผมคิดว่าหาเทรนยาก
นั่นน่ะสิฮะ
เพราะว่าบางวันก็ขึ้นลงแต่สุดท้ายแล้วก็มาจบแค่
ครับ
แบนๆ
ครับ
ไม่ได้ไปไหน
ครับ
ค่อนข้างหาเทรนยากเพราะว่าถ้าดูจากปัจจัยภายในเนี่ยหนึ่งสิ่งที่ นักลงทุนจะเลือกคัดสรรหุ้นเนี่ยก็คือหนึ่งดูหุ้นที่มีแนวโน้มที่ดีแล้วก็สองเริ่มมีคนพูดถึงหุ้นที่มีดีเวเดนยิวสูง
อ่าฮะ
เพราะว่าพอประกาศงบออกมาแล้วเนี่ยหลายคนก็จะมีการประกาศตัว dividend yield งั้นเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าถ้าดูจากปัจจัยภายในหนึ่งก็คืออาจจะต้องดูงบที่ออกมาแล้วดูดีเอาลุกดีสองก็คือ มีปันผลที่ดีหรือสามเนี่ย
ครับ
ผมก็ยังคิดว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับรัฐเนี่ยแต่ยังเป็นหุ้นซึ่งได้ประโยชน์เพราะว่าถ้าดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นเองปัจจัยต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างจะเป็นลบนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยรัฐเองถ้าเกิดดูตัว GDP มันอ่อนแออยู่เนี่ย
ครับ
ก็ต้องหาวิธีที่จะเร่งการลงทุนภาครัฐอยู่ดีงั้น
อืม
คงจะต้องเป็นหุ้นเหล่านี้เพียงแต่ว่าปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมันถูกกลืนไปด้วยปัจจัยภายนอก เช่นเรื่องของน้ำมันซึ่งกลับมาหลุดต่ำกว่า30เหรียญ
อ่าฮะ
ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในส่วนของเวสต์เท็กซัส
อ่าฮะ
ตลาดหุ้นทั่วโลกก็เรียกว่าผันผวนทีเดียว แล้วก็ล่าสุดข่าวที่ออกมาเป็นเรื่องของแบงก์ในยุโรป ซึ่งกังวลเรื่องของหนึ่งก็คือผลการดำเนินงานของหลายๆแบงก์เนี่ยออกมาขาดทุน
ครับ
ซึ่งก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของตัว หนี้เสียที่หลายคนมองว่าผลกระทบอาจจะเกิดจากบริษัทในกลุ่มพลังงานซึ่งได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่ต่ำแล้วทำให้แบงก์ยุโรปซึ่งมี
อ่าฮะ ครับ
exposure ในการปล่อยสินเชื่อกับกลุ่มพลังงานเนี่ยจะกระทบและคนก็มองไปถึงหนี้เสียแล้วก็ล่าสุดก็เป็นเรื่อง
ครับ
Deutsche Bank ถ้าหลายคนติดตามก็คือ
อ่าฮะใช่ครับ
กังวลเรื่องความสามารถในการชำระหนี้ของ Deutsche Bank
ครับ
ก็เลยทำให้ราคาหุ้นของ Deutsche Bank เนี่ยลงมาค่อนข้างมากตั้งแต่ต้นปีเนี่ยลงมาต้อง 40% แล้วก็มันจะเป็นประเด็นซึ่ง
โอ้
หลายคนเริ่มกังวลเกี่ยวกับการฟื้นตัวยุโรปแล้วก็เรื่องของกรีซขึ้นมา
ครับ
อันนี้เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าทำให้หุ้นใน 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยผันผวนสูงนะครับแล้วก็สิ่งที่มองต่อมาคือพวกนโยบายของญี่ปุ่นที่ทำออกมาเนี่ย
ครับ
มันดูเหมือนกับว่าทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจลดตัวดอกเบี้ยเพื่อทำให้เยนอ่อนแต่ทางตรงออกเพราะว่า
อืม
ดอลลาร์กลับมาอ่อนค่าทำให้เยนแข็งค่าจาก119เป็น115ซึ่งผิดคาด
อ่าฮะ
จากที่ทาง BOJ มองว่าการที่จะใช้ตัว negative interest rate แล้วเนี่ยน่าจะทำให้ตัวค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนค่าแต่มันตรงกันข้ามเพราะว่าตัวเลขการจ้างงานของอเมริกากลับค่อนข้างแย่
อ่าฮะ
ก็เลยเป็นพลิกผันว่าเงินเยนก็เลยแข็งค่าซึ่งธุรกิจของทางญี่ปุ่นเนี่ยพึ่งพาการส่งออกงั้นถ้าเยนแข็งค่านั่นคือเป็นลบของตลาดหุ้น
ครับ
ของยูโรไอของ ญี่ปุ่นแล้วก็เดือนหน้าเนี่ยถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจของยุโรปไม่ดีเนี่ยคนก็จะคิดว่ามาโรดรากิเนี่ยน่าจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของลดดอกเบี้ยอีกซึ่งถ้าเกิดว่าไปใช้วิธีการ negative interest rate ลงมาอีกเนี่ย
ครับ
แบงค์แย่เลย
นั่นน่ะสิ
นั่นผมว่าส่วนหนึ่งที่มีการขายแบงค์ยุโรปก็คือว่าถ้ามาโรดรากิใช้มาตรการทางนโยบายการเงินกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการลดตัวดอกเบี้ยให้ negative interest rate ลงมาอีกเนี่ยแบงค์จะเป็น segment ที่เสี่ยงที่สุดเพราะว่านั่นหมายว่า margin ของแบงค์จะแย่แล้วก็แบงค์จะถูกบีบให้ต้องปล่อยกู้ในภาวะที่เศรษฐกิจไม่ดี นั่นก็เลยกลายเป็นว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจโลกเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนแอกว่าที่หลายๆคนคาดการณ์เอาไว้ครับ
อืมครับสรุปว่าเป็นคำแนะนำหน่อยสิครับช่วงนี้เราแนะนำนักลงทุนยังไงบ้าง
ถ้าดูเทรนด์ตอนนี้เนี่ยผมดูโมเมนตัมของหุ้นที่เคยแข็งแรงอย่าง ท่องเที่ยว tourism ช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มจะแผ่ว
ฮะ
หุ้นที่มีโมเมนตัมนะฮะของราคาที่แข็งแรงเนี่ยกลับเป็นหุ้นที่คนก็อาจจะ ลังเลอยู่เช่นหุ้นกลุ่มปิโตรเคมี
อือฮะ
หรือเป็นพลังงานเนี่ยอาจจะมองว่าพลังงานดูแย่แต่ถ้าเกิดว่าหุ้นหลักในกลุ่มพลังงานเนี่ยกลับมีแรงค่อนข้างแรงส่งค่อนข้างดี แต่ว่าผมก็ยังไม่ค่อยอยากที่จะไปแนะนำหุ้นกลุ่มตรงนี้เลยเพราะว่ามันยังมีความผันผวนสูง
อืม
ICT ถ้าเกิดมองในเชิงของตัว dividend เนี่ยทางเราก็ยังคงชอบตัว Advance
ครับ
ยังเป็นตัวหลักที่มองแล้วว่ายังไงแล้วก็คงยังรักษาส่วนแบ่งตลาดอันดับหนึ่งได้
ครับ
แล้วก็ปันผลที่ดีอยู่แบงก์เองเนี่ยผมคิดว่าในความรู้สึกผมน่าจะดีกว่าปีที่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการดูเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็หนี้เสียแต่ถ้าดูในเชิงของตัวโมเมนตัมของราคาแล้วเนี่ยปีนี้แบงก์ ดีขึ้นแล้วผมคิดว่าไตรมาสที่1เนี่ยหุ้นกลุ่มแบงก์น่าจะมีโมเมนตัมที่ดีด้วยผลการงานที่น่าจะกลับมาเติบโตได้ค่อนข้างดีฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มแบงก์ถ้ามีการปรับลดลงด้วยปัจจัยต่างประเทศเนี่ย ก็แนะนำให้ทยอยสะสมได้แล้วก็หุ้นแบงก์ที่มีปันผลค่อนข้างดีเนี่ยอาจจะเป็นพวกเกียรตินาคินทิสโก้หรือว่ากรุงไทยอันนี้เนี่ยสายแบงก์นี้ผมคิดว่าถ้าใครเน้น
ครับ อืม
rebound ในแง่ของผลการงานแล้วก็ปันผลเนี่ยอันนี้คือให้ปันผลที่ค่อนข้างดีเหมือนกันแล้วก็ตัว
อืม
Advance เนี่ยผมคิดว่าก็เป็นหุ้นหนึ่งซึ่งถ้ามีการปรับตัวลงเราสามารถที่จะซื้อเพื่อหวังเงินปันผลได้ครับ
อ๋อโอเคครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ